สวัสดีครับพวกเราเป็นเทพมือโปร The Maze Z Runner 2นะครับวันนี้ผมมากับพี่กิต EVA GAMER เราจะมาสอน trick การผ่านโหมด Maze Z Runner ไปอย่างสบายๆนะครับผมวิธีการผ่านผีที่หน้าประตูไปได้นะก็แค่กดนอนครับพี่กิตลองทำแสดงให้ทุกคนดูครับ กดนอนแล้วคลานไปผีมันจะไม่เห็นครับ
ดึงดึงดึง
ลองไปครับลองไป ผีไม่เห็นครับ เห็นไหมครับผี ผีหายไปเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยแม้แต่
รอด รอด เนี่ยเดี๋ยวคอยดูครับผีไม่ตบเราผีไอ้ผีไม่ตบแต่คนตบ ไอ้บ้า
อะไร
ทหารทุกนายต่อแถวเรียงหน้ากระดาน
กระดาน
กระดานอะไรนมกูใหญ่นี่กระดาน
ดีมากวันนี้เราจะมาลุยโหมด Maze Runner 2นะในฐานะที่ฉันเคยผ่านศึกนี้มาแล้วฉันจะ มีของสมน้ำหน้าคุณให้เราจะให้ปืนที่มีพลังทรงอานุภาพมากที่สุด
มึงอย่าบ่นว่าเอายามาให้กูดิ
ปืนนี้ แรงที่สุดเลยแล้วเรายังมีกระป๋องเอาไว้ใส่น้ำ ยังชีพ
มึงบ่นมากมึงน้ำไปเลยเคี้ยว
นี่มีกระดาษซับหน้ามัน พวกไหนพร้อมกันหรือยัง
จะเข้าไปมึงล่อผีไปเลย
พร้อมยัง 1 2 3ไป โอ้ยกูโดน เร็ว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 ไปไปไป เฮ้ยกูโดน ไปไปไป ไปไป let's go let's go ระวังระวังคนดักระวังคนดัก ไปทางนี้
ใครดัก
จากที่จำได้นะมันคือทางนี้
คือทางไหนวะตันเนี่ยเหรอ
อ้าวตัน เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้คนมันชอบไปทางซ้ายกัน
เฮ้ย
ตีตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ยอย่าไปตีมันปล่อยมันไป
อย่าตีเขาอย่าตีเขาอย่าตีเขา
ไม่ตีไม่ตี
เขาเดี๋ยวเราเอา
เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ที่ไหนเรา
นายอยากชวนตี้นายอยากตี้กันเปล่า
มึงมาทีแรก
ไปชวนตีดิชวนตีดิ
ชวนตี้ ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจะออกตี้มีคนจะออกตี้เฮ้ย
เฮ้ยนายอยากเข้าตี้เปล่านาย
เฮ้ย
บอกเลขมา
เฮ้ยเขาตีเปล่าเขาตีเปล่าไอ้ที่
อย่าเข้ามาแล้วกูมีส้ม
เขาตีเปล่าเขาตีเปล่า นำไปเลยนำไปเลยคนรู้ทางอ่ะ
มึงอ่ะน้ำมึงอ่ะ
ไอ้แกนำไปเลยไอ้แก
อะไร
ไอ้แกเร็ว
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไอ้นั่นกองเก็บกองเก็บกองหยุด เก็บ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 ดูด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 กองไปดูดกองไป
วิ่ง
วิ่ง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  เฮ้ยชวนตีเปล่าตีเปล่า ไอ้
ของปืนใช้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ปืนใช้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ปืนใช้ไม่ได้
เฮ้ยตีเปล่านาย ไอหัวฝรั่ง ไอหัวฝรั่งตีเปล่าตีเปล่าไอแพทเพชรอะเลขอะไรเลขอะไร
ไปตามมันไปตามมันไป ตีเปล่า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 เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไร
โอ้ my god
เลขหนึ่ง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  เฮ้ยเรามาหาพวกเราไม่เป็นศัตรู
ไป เร็วรับ
ไปทางไหนแล้ว
เฮ้ยไปนำนายนำ
ไปนำต่อ
มึงนำสิ
ดิไอหัวฝรั่งนำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกดรับ mission กด ESC แล้วก็
ฝรั่งนำ mission อะไรวะ
mission แล้วก็รับทั้งสอง mission เลย
เฮ้ยรับหมดแล้ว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 
รับยังรับยัง
เฮ้ยเปิด map เปิด
มันรับอยู่แล้วนี่
map เฮ้ย map เฮ้ยเราเดินเลยเราเดินเลยมา
เฮ้ยมัน พี่รับยังอ่ะพี่กด
มันรับอยู่แล้ว
ไม่ได้รับอยู่แล้วพี่ต้องกดรับ
มันรับอยู่แล้วก็คุณกดดูแล้ว
ไม่กดไปนานแล้วเคี้ยว
เหรอ
เราเลยกด map ดูดิกด map ดูเรากด map ดูเราเลยแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนนาย
เอาดิยังไงต่อเฮ้ย
ไปทางไหนนำไปไอ้แกนำไป
ให้แกนำเฮ้ย
มึงเอาให้มัน
อ่ะได
อ๋
้
ชัวร์ๆดิ
อ
มา
มาอะไรคือมา เดี๋ยวเคียวมีเด็กป่ะเลือดไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวยืนนิ่งๆดิ
เลือดไม่มี
ยืนนิ่งๆดิ
เลือดกูไม่มี
มา trade มา trade
ไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวายเลยว่ะไอ้สัส
เอาไป ดู
แล้วแบบแทนที่จะตีข้างนอกให้มันเสร็จไปไอ้เหี้ย
ไป เร็ว เฮ้ยเก็บกองเก็บให้ครบ3
ทำไมวะ
เก็
เฮ้ยเก็บแล้วเว้ย
บ
ไปลุย
ต่อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใครตายเป็นเอดใครตายเป็นเอด
เฮ้ยไม่เอาเบสบอลเหรอนายไอ้แก่
เสียงอะไรฮือฮา
ไอ้แกนำทาง
เอ
ฮือฮา
ไอ้สัส
ไอ้แกเร็วๆเดี๋ยวยิงหรอก
มันรู้เรื่องปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอากล่องก่อนเอากล่องก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเอากอง ได้ครบ3ยัง
ยังได้แค่สองนี้ได้แค่สอง
ไป
กูได้ชื่อคลิปแล้วไอ้เหี้ยตั้ง
ไป
ตามไปแกไปตามไปแกไป
ตีแบบจับฉ่ายไอ้สัส ตั้งตีโคตรจับฉ่ายเลย
ไอ้แก กดวิ่งดิไอ้แก วิ่ง
เฮ้ยหอก
จะไปยิงให้ตกในตอนข้างหน้ากอง
เก็บกองเก็บกอง
ต้องให้ได้ครบด้วยเหรอวะอุ้ยผีมาผีอู้ผีทะลุ
ดีมากว้าย เห็นแล้วกูไปละ
ผีทะลุมาไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ my god
เฮ้ยผีเยอะ
เดี๋ยว เอาไงเคี้ยวเอาไง
เอาแนวกันยิงเอาแนวกัน ยิงหัวยิงหัวทุกคนยิงหัว
มันช่วยได้มากเลย โอ้ยเหี้ยไปวะ
จริงๆแม่งเปลืองกระสุนมากเลย
ใช้มันต้องใช้อาวุธประชิด
เนี่ยเดินไปอย่างนี้ก็ได้เลยนะ
เฮ้ยกูจะตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยกอง
เฮ้ยของ
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยโอ้ my god โอ้โห
เฮียรันไอ้สัตว์รันเฮ้ยมีป้าย
เฮ้ยหนีไป เฮ้ยผี
โอ้ my god
เขาบอกเลี้ยวซ้ายเขาบอกเลี้ยวซ้าย
ไป
ใช่เหรอใช่ป่ะ
เฮ้ยผีกิ๊ดผีกิ๊ด
เฮ้ยอะไรวะอะไรกี่วะ อะไรกี่
ฮะจะเอามีดเหรอจะเอามีด
มีเอาให้
เอายา
เอามีดเอามีดไปเอามีดไป
ไป
เอามีดไปเอ้ย
ได้
มันมีดอะไรวะมีด
ไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวายเลยเหี้ย
ไป วิ่ง
เดี๋ยว อะไรวะก็เราก็รับ mission มาแล้ว
เอา
เฮ้ยแกนำเร็วแกนำ
นี่ ไอ้แกเร็วแก
ไอ้นี่มาตั้ง
แกน้ำ
<laughs> ดีมากดีมากแก
มา
พลังแห่งแก่พลังแห่งคนแก่
แก
ตามหนังผู้ใหญ่มา
ตอนนี้ใคร
แกกด
ไม่กัดนะเว้ย
ก็ไม่รู้เนี่ย
shift แกกด shift กด
ตามหนัง
ใคร
shift
ผู้ใหญ่ซอมบี้ไม่กัดไอ้สัส
ก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้แกเร็ว เดินช้าโดนแทงด้วย
เฮ้ยมึงพวกวิ่งสนอง stamina หน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าโอ้ลืมเลย
เฮ้ยเดิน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 
ทางไหนทางไหนไอ้แกเร็ว
ทางไหนทางไหน
เฮ้ย
โอ้ยมาแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยกูจะตาย
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยหมูมีเยอะ
โอ้
โว้ย เฮ้ยกูติดไอ้เหี้ยพี่ช่วยด้วย
กูไปแล้วไอ้ตัวน้อง
กูจะตาย
กูไปแล้ว
ปั๊มยาให้กูหน่อยครับพี่
กูไปแล้วไอ้
ปั๊มยาให้กูหน่อยปั๊มยาให้หน่อยครับพี่ไก่
ใครตายวะ
พี่ไก่ปั๊ม
ฮะ
ตายแล้ว
กดอีครั้งที่ตัวผม
ไปอ่ะ
เลือดจะแตก ขอบคุณ
โอเค
อุ้ยบอสไอ้สัตว์บอสแกเร็วน้ำ
ทางไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาขอเลือดเขาขอเลือดเขาขอเลือด
เฮ้ยเลือดผมเหลืออันเดียวแล้วจะหมดแล้ว
เลือด ไม่มีแล้วเอาแล้วพี่ไม้อะพี่ไม้หาย
ตายไอ้สัตว์
เอาพี่ไม้ตายเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยใครปาระเบิดมา
ใครปาวะ เฮ้ยใครปาเดี๋ยวเก็บยาเก็บยาเก็บยา
เฮ้ยโดนระเบิดตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปามาเฮ้ยวิ่งไม่ได้แล้วพี่ไก่หิวหิวหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วไอเดี๋ยวนะพี่มี antibiotic เราไปหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยมันปาเร็ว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  มันจะมาแล้วเนี่ย อุ้ยชิบหาย
แล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
แล้วมีอะไรอยู่ตรงนั้นปะ
มีแล้ว
ไม่มี
ยาไม่มีพี่กิน
ไปนั้นเราไปต่อเราคงต้องเดินเอง ไอ้สัสเฮ้ยนี่มีกล่องมีกล่อง
เคียวมีกล่องสองด้านเลย
พี่นั้นพี่ไปเอานุชไอ้คนปาระเบิดมันไล่หลังเราอยู่อ่ะ
ฮัลโหล
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
เราอยู่ข้างนอกแล้วจ้า
ก็เลยวิ่งเข้ามาใหม่วิ่งเข้ามาใหม่
วิ่งเข้าไปทางไหนก็ไม่ไปถูกวะเนี่ย
เดินมั่วๆ
เดินมั่วอะไรเลือดก็ไม่มีอาวุธ
หรือมั่ว
อย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายกัน
ไม่มีเลย เดี๋ยวไปรู้ข้างในก็ได้เสียซ่อมไปกล้องแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ไก่ทางไหนดีวะ
ทางนี้เคียวทางนี้มี
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง
โอ้โหแล้วเยอะมากด้วย
อุ้ยได้กล่องเยอะมากอ่ะ
นายนำหน่อย
เฮ้ยตาไม้รอเราด้วยเราก็ตายแล้ว
หัวฝรั่งนำหน่อย
เฮ้ยผีไอ้เหี้ยกูจะวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวเคียววิ่งกลับมาเคียววิ่งกลับมา หัวฝรั่งนำหน่อยนำหน่อยนำหน่อย
เฮ้ยอย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากันสงบศึกสงบศึก อุ้ยแม่งเลือดถึงตีนนะพี่
ตายหาแล้วไง
ไอ้
เฮ้ยตาไม้
มียาเปล่ามียาเปล่า
ฮะ
มียาเปล่า นายมียาเปล่า
เคียว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าเอามาน้อยเลยว่ะ
มันกวักมือ
เฮ้ยผี กวักมือเรียกเฮ้ยผีกวัก
Thank you มากเรารักนาย
ผีกวักมือ
มือเรียก
เฮ้ยไปนายรู้ทางเปล่า
ผีกวักมือผีกวักมือเอาตายโฮง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
นายรู้ทางไหม เฮ้ยบอสเสียงบอสที่สัตว์
ซอมบี้ตามหลังมาว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งกลับนี่คือยังไง
ดมดม
ตัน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 
ตัดเฮ้ย เฮ้ยบอสไอ้เหี้ยบอสบอสโอ้ยกูจะตายแล้วพี่กูจะ
กูก็จะตายเหมือนกันไอ้น้อง
ยังกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่
กูไปแล้วไอ้สัส
เอ้ยเอ้ย
ไอ้นาย ขอบคุณมากที่ทำไมพี่
ยังอยู่กูยังอยู่
เย็ด
อ๋อ ตาย
เอาไง
ไอ้
เราล้อแหละคุณกิตเข้าไปตายดิ
กล่องเต็มเลยสัตว์
ไอ้เชี่ย แต่งเลยรอรอบหน้าเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแก๊งเกียนเร็วแรงทะลุนรกนะครับผมโอ้โหวิ่งกัน <laughs> เพ่นกันป่าราบจริงๆนะครับผมก็สนุกไหมนะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะฮะไม่เอาเมนต์1เมนต์2นะฮะเอาเมนต์แบบดีๆให้อ่านแล้วแบบขำยิ้มได้มีกำลังใจอะไรทำนองนี้นะครับสวัสดีผมนายเคียวหัวก็ต้องขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบายครับ เราออกมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่เราออกมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ซอมบี้ตบพอมึงตายแม่มึงหัวใจวายไปเลย